หลายคักแล้วนี่
นี่ ปลานี่ มันว่างอยู่ข้างในพี่
แล้วก็ยังว่า
น้องครับผมฟุกกมูครับผม
ว่ามันตายมันกันน้อยลงไป
ได้แล้วครับผม ปลากันตรบครับผมนี่ อุ้ย พี่น้องครับผมได้อีกแล้วครับผม นี่ได้อีกแล้วครับผม
โดนต้นแขนขาด
ครับผมพี่น้อง สวัสดีครับผม ในห้วยราช มือนี้ออกมาอยู่หากินนี่ครับผมกับทีมงาน ผู้ใหญ่เรียม ผมบ่เคยเห็นฝีมือผู้ใหญ่เรียมจักเทียครับ มือนี้เราที่ได้เห็นเพื่อนว่า ทีมงานเพื่อนนี่บ่ต้องห่วงครับผม <laughs> นี่ครับผมพี่น้อง ทีมงานเพื่อนครับผม นี่ ทีมงานผู้ใหญ่เลี่ยมครับเดี๋ยวมือนี้จะส้ม สิล่อเบิ่ง ฝีมือ
เขาเรื่องกันล้ามหรอวะ
<laughs> ที่พ่อหยัง
ยังกับเรื่องกันล้ามแล้ว
โอ้ยจะบอกไปเลยเพื่อนจีเศร้าลือออก พี่นะ
มีดอก
เนาะ
เขามานี่ยันเนาะ
เออ
เรามาอยู่ไกลหรอก
ไอ้ผัดจิต เฮาอุตส่าห์ ตัวเพิ่นมาแล้วมาลืม ให้มันสะอาดให้แล้วจะมาบอกเพิ่นว่างูเหลือมเพิ่นหนีบ่แม่นแนวหรอก พี่น้อง เอ้าบ่มีดอกงูหรอกงูเหลือมมาเสียผมนี่ผมบ่เคยพอออกเที่ยอยู่นี่ พอตัวอยู่ในรอบ <laughs> พออยู่ในรอบเที่ยเดียวหั่นละ เอาติดตามครับผม เอา บ่แม่นหยังดอกครับผม ไม่ให้ผู้ใหญ่บ้านเลี่ยมเพิ่นเป็นจิตอาสาครับผมพาทีมงานมาลื้อคลองให้ครับ ปีที่แล้วน้ำมาที่ละครับผมมันมาตันอยู่นี่ละน้ำท่วมเข่าผมครับผม ผักตอบผักตบเต็มหน้าอยู่ มันหล่นออกไปใส่หน้าครับมันมาติดตรงนี้ครับผม ปีนี้ก็เลย ขอลองเพิ่นให้เพิ่นมาพัฒนาให้ครับ ติดตามครับผมป้าตัวด่างพื้นเดียวเก็บมันรอบ เดี๋ยวอีถ่ายติดตามครับผมว่าเพิ่นจิพ่อยังคือว่านั่นละ <laughs> ติดตามครับผมช่วงนี้ช่วงกักด่างอยู่ครับอีกจังน้อยก็จะ เอาพักตบพักไอ้กระชูดขึ้นให้ผมครับผม ไม่มีค่าจ้างครับผม กันเองจิตอาสาครับ ทีมงานนี่ <laughs> ติดตามครับผมไปเรื่อยๆครับ ห้องอกเลยครับทีมงานพ่อยังก็ ต้นตาล งานเขาครับผมต้นตาลต้นบางไงเลยท่าน
มันเรียกบางปลามันอยู่มันนั่น
นั่นละบอกไอ้ไงอยู่หันละอยู่น้ำต้นตาลนอนอยู่ข้างต้นตาลละ แต่ว่ามันหยังเด้อ <laughs> พี่น้องครับผม
มันส้นด่างน่ะเห็นบ่ ที่มันส้นด่างนั่น
บักใหญ่ๆครับผม
ส้นด่าง
กันใหญ่ๆยาวๆนั่น
นี่มันแล่นส้นด่างน่ะปลา
พี่น้องครับผมช่วงนี้ช่วงลือครับ ทีมงานมันยายเลี่ยมกำลังลือครับผม ทำความสะอาดครับ เอา ติดตามครับผมรุ่นน้ำเพลิน คุ้มแล้วครับผมได้แค่ตัวหนึ่ง ทีมงานพญาเลี่ยมได้แค่ตัวหนึ่งแล้วครับ แค่ดำครับผม ดำปืดเลยครับ <laughs> ตัวแรกเป็นแค่ครับผมแค่ดำ ไม่ยังล่ะไม่ยังล่ะ พี่น้องครับผม อังบุญเป็นยังกันหมดเลยครับ ได้ยังได้ยัง โอ้บุญครับผม ได้อุ้มแล้วครับได้อุ้มแล้ว นั่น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  ที่โชว์กล้องแน่ก็ได้ โอ้ได้แล้วครับกิโลหนึ่งครับผม ได้แล้วได้แล้วกิโลหนึ่งครับพี่น้องได้แล้วกำลังเอามาเดี๋ยว ใส่แนวใส่ใส่ เดี๋ยวจะแนวใส่ไปเพิ่นครับผมพี่น้องติดตามครับผม เปลี่ยนมือแล้วครับ ได้แล้วกิโลหนึ่งครับพี่น้อง <laughs> กักดังบ่ไอเอาไอ พักตบเอาหยังขึ้นบนแล้วครับแต่ว่าได้แล้วกิโลหนึ่งนี่ บักใหญ่เลยครับ เอาอุ่นใจแล้วครับผมอย่างน้อยๆยังได้แล้วกิโลตัวหนึ่งแล้ว คอครับผม ไงบักไง บักไงบักไงครับผมเอ้า ตายบ่มันตายเด้อไม่ใช่ตายไปว่าปานนั้น <laughs> ตายดีกว่าบ่ได้ครับผม <laughs> เพิ่นว่า โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับเอาให้เพิ่นจะเจ็บไปครับผม เริ่มโชว์แล้วครับ ผู้ใหญ่เลี่ยมเฮาเริ่มโชว์ตัวแรกครับผมเอาให้เพิ่นเจ็บไปครับผม พี่น้องครับผม นี่ พ่อใหญ่เพิ่นตีแรกเพิ่นไม่ได้อยู่นี่นะครับ เพิ่นอยู่ฝั่งพุ่นนะครับพุ่น อยู่ป่าผัก โปงทับหญ้าทั้งหมดครับ เพิ่นฟันอยู่พุ่นละตะกี้ครับผม ฟันไปฟันมาเนะมันถือมีดกลางๆหนีมาครับผม เหยียบถึงหยังบูครับ เพิ่นก็บ่ยังบ่รู้อยู่ว่าเหยียบอิหยังครับผม แต่หมู่พวกบอกว่าปลาใหญ่ครับผมปลาคอใหญ่แค่ แต่ว่าเพิ่นนิ่งจืนเพิ่นย่านเพิ่นว่า หมู่บอกว่าปลาคอใหญ่เอาพี่น้องครับผม แต่ตาเพิ่นก็บอกว่าตัวใหญ่อีหลีครับ เฮาสิลุ้นกันว่า ปลาตัวที่เพิ่นเหยียบมันตัวใหญ่ส่ำใดครับอีกบ่โดนครับผมพี่น้องมา ติดตามครับ โอ้ยบัก2 โลเล่นวะ น้อยพูดว่ากันย่านปานนั่น
แสดงว่าบอลโลกแค่เกลือที่ เข้ามาได้เลย
ให้ขาก่อน
<laughs> เรียบร้อยครับผมเหลืออยู่เกาะหนึ่งเอาออกมาได้ เอาตะข่ายไปล้อมเอาครับผม <laughs> มันออกมาได้มันหนาคักมันหลายคักครับผม พูนเกาะกลางมันครับ บานนี้ก็ขึ้นมาเศร้ามีแห้งครับผม เศร้ามีแห้งครับ บ่แมนถือแหแล้วก็มีครับผู้ใหญ่เลี่ยมครับผม เขาจะมักไม่ยังบ่ขึ้นอยู่ผู้ใหญ่เลี่ยมทั้งนี้ ไม่ยังหัน บ่ว่ามันปลา <laughs> เพิ่นสิพากันวานแหคุ้มไว้ครับผมพี่น้องเอา ติดตามครับผมให้เพิ่นคุ้มไว้คุ้มไว้
กันจะกินข้าว
เอาพี่น้องครับผม ก่อนจะกินข้าวกันครับผมจะวานมักไว้ครับ ถ้าเบิ่งแหผู้ใดสิหมานครับผมมักไว้ก่อนกินข้าวแล้วจะมาลุ้นกันครับผม ผู้ใหญ่เลี่ยมด่าแหแล้วสงสัยสิหวานก้อนหมูครับผม หวานแตกๆได้หวานก้อนหมูแน่คือหวานบ่แตกเนี่ย โอ้ย เอาพวกสองคนนี่ดูนี่ แตกๆได้ก่อนกินข้าว ถ้ามาบ่แตกก็จะโทษว่าหิวข้าวแล้วเนาะ เอาลงไปแล้วอุ้ยเกี่ยมันโดนหัวไปยายเหลี่ยม เอาลงไปครับผมพูดอีกฝั่งหนึ่ง เอาวานมักวานมักครับผม เอาวางข้างนั้นวานมา มักไว้ วานมา โอ้ยแตกดีขนาดครับ ผู้ใดจะขึ้นทางโน้นพ่อใหญ่บอก <laughs> นี่โน่นนี่เอาไว้พ่อใหญ่ขึ้นเพิ่นว่าครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นไปว่านครับมักไว้มักไว้ครับผม เอาอยู่เกาะสองคน วานมัก ไอ้สองคนนี่ว่านมักคือกันครับผม ให้อยู่เกาะ วานแล้วเดี๋ยวเขาลงไปส่งก็ต้องขึ้นมา <laughs> ป่าที่เผาอยู่นี่ก็จะไปส่ง ไม่ต้องเสียเวลาครับผม เอาวานมันรถเดาไปก่อน <laughs> เอาครับผมวานเบิดแล้ว มาติดตามแม่กินครับผมมา พี่น้องนี่คือกับเขาครับผมก่อน หมักไอ้หลังจากหมัก วานหมักกันคนละแหครับผม
ปลาสีเท่าเกาะ
ขึ้นมากินเขาก่อนครับ จีปลาครับผม เอาติดตามครับผมพี่น้อง เดี๋ยวจะขึ้นมากินเขากันครับผม เพื่อนเลยป่าน้ำนาดางครับผม พอยังวะ โอ้สู้เลยบ่ ห่วย
โอ้มันหลุดไว้ดี
บอกหอยอยู่ข้าง ขึ้นมาเผาเนี่ยบอกหอยอยู่ข้าง เห็นบ่ อ่านพ่อปลาแล้วนิ่งแล้วนิ่งแล้ว นิ่งแล้วนิ่งแล้วพ่อปลาหยัง ปลาตอง ไล่กันมามุมนี่อยู่สังมั่งเล่นวะ ปาบ ไหนนี่ครับผมปลาตองเอาบอกหอยขึ้นมาให้เพื่อนน้ำเนี่ยบอกหอยนั่นอยู่ข้างหน้าอื่นนั่นแหละ ปลาตองครับผม หันมาเบิ่งแนวกินครับผมสุกแล้วเพิ่นว่า มันจีหรือมันเผา <laughs> พี่น้องได้เคาะกิน
เอิ้นปลาเผา
แบบทุกลูกแบบลูกทุ่ง
ปลาขี้เถ้าเกาะตัวนี้
อันที่ทุบๆบ่แม่นทุบหยังนี่ครับทุบขี้เถ้าไอ้พวกดำๆมันออกครับผมแม่นบ่
แมน
บ่แม่นทุบเป็นเนื้อนุ่มเด้
มันจังเป็นสูตรลักโฆษณา
นั่น
ตัวดิบก็มีอันกินเข้าไป
ใจขี้เหียน
<laughs> ปลาเผาครับ
เอาล่ะ
เอ้า ผู้อิ่มแล้วก็มีครับผู้บ่อิ่มก็มี เอ้าใส่ละมีเด้เหรอ
เราอิ่มกันลงก่อนเด้อ
ผู้ที่อิ่มก็ลงก่อนครับผม ผู้บ่อิ่มก็สิลงที่หลัง
สี่เหลี่ยมตีขึ้นมันในหูเหรอ
<laughs> ติดตามครับผมอิ่มกันเบิดแล้วครับ อย่างน้อยจะลงไปเบิ่งป่าไผ่บ้านนี่ที่มักไว้ของผู้ใดสิหมานครับผม มาติดตามหลังจากกินข้าวครับสิหมานกันบ่ครับผม เขาจะได้มีช็อตเด็ดพี่น้องเบิ่งบ่ครับผม เดี๋ยวจะไปนำหาตัวที่พ่อใหญ่เหยียบหัวมันน่ะตื่นแล่นหนีนะครับ <laughs> ตัวน้อยตัวใหญ่ครับผมบ่รู้คือกัน เนี่ย
โลมเป็นตะไน โลมบ่มีวัติ เหยียบคักปันหนึ่งก็คอใหญ่กับผมมีสีดอก
อึ๊บพี่น้องครับผม
แกน
พ่อปลาครับ อึ๊บ อุ้ย พี่ปลานี่มันมาง่อมอยู่ข้างใน เขามันไปยังพุ่นอยู่ไหมพุ่น
หลายคักแล้วเนี่ยว่ะ
นี่ ปลานี่
ขาวแม่เนี่ย
มันมาง่อมอยู่ข้างในพี่
เห็นแล้วก็ยังว่าถือว่าเต็มอันเนี้ยอยู่ ฐานเที่ยวฟัง
มันมีปลานี่อยู่ก็ยังว่าเฮ้ยยังว่าคือบ่ถือว่านแหอย่างนี้อย่างนี้ พี่น้องครับผมฟุกกมูครับผม เอา ใส่ไปครับมันจะตาย อี เอ้า ผู้ใดขังป่าไปคือขังสูงแต่ <laughs> สร้างบ่โยนไปยังเทิงแท้ บ่ต่างกันเลยกับโยนตากแดดไปยังเทิงนี่ โอ้ยเห็นมันตามลงกันเลยเว้ยถึงน้ำนี่สนุกเว้ย ขังป่ายามมันถึงน้ำมานี่ไหม ฮะฮะฮะ
มันตาย
เอ้า ขังป่าถึงน้ำมันจะตายโยนขึ้นโคกโลกว่าท่าน โอ้บัดจีว่า เขาเดี๋ยวก่อนครับผมพี่น้อง เดี๋ยวพาไปจับอีกครับ มันงอมงอมงอมมันเห็ดปากงอมงอมไม่ได้ต้นตาลมัน พอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว โอ้ยควนเขาตา พี่น้อง น้องพอแล้วพอแล้ว ปลาขาวครับผม ขาวปลาขาว อึ๊บอึ๊บ อุ้ย พี่น้องครับผมได้อีกแล้วครับผม นี่ได้อีกแล้วครับผมเอา นี่ เอา เอาไป วนอยู่นี่แล้วไปใช้แล้วมันมีหมองปลาอยู่
กูยังเลยระวัง หลายคนละปัน
เอา อีกแล้วเอาอีกแล้วพี่น้องเอาอีกแล้วเอา นี่ ห่วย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 ตัวลงหรอบ่ <laughs> พี่น้องมาแน่แล้วมาแน่แล้ว เนี่ย อึ๊บ ไปไกลๆ ฮะ พี่น้องครับผมนี่ เป็นได้ปลาคอครับ เป็นได้ปลาคอครับผม ปลาคอน้อย ได้แล้วครับผมได้แล้วเริ่มได้แล้ว พี่น้องมา เอาที่ไปใช้ระบาดนี่ โอ้ยอันนี้ใส่อยู่ไกลพุ่นบานนี่ ปอใหญ่เลี้ยงเพิ่นบอกให้เอาลงมาน้ำเอาลงมาน้ำบ่เสียเพิ่น โอ้ยพี่น้อง จะได้ปลาคอครับผม ไม่ยังดีทั้งก้นพุ่น บ่ ให้เพิ่นเอาไปไว้ครับผมได้ปลาคอครับ
โอ้ยมันอยู่เลย
วางไหนวางจังไหน
มันสิมาอยู่เหลือ
พี่น้องครับผม นิ่ง นิ่งเลยครับผม แก้ตัวได้บัดนี้แหละ
หัวมันจะ
เอ้ย โอ้บุ้ยเป็นไงครับผมพี่น้องคือบัง บุ้ยโชว์โชว์ครับโชว์ ปาดโถพี่ แม่นตัวนี้ว่าตัวที่แลนนั่นเหยียบหัวมันแลนนึกว่างูเหลือมมัน <laughs> มือเจ้านี่ฟันมันหยาอยู่ดีๆนี่ยังแบกมีดแลนครับผม <laughs> เอ้ยบุ้ยเป็นไงครับผมพี่น้องนี่ยกโชว์ ยกโชว์ครับผมนั่นนั่นนั่นยาเด้อยาเด้อ โอ้ยเอามันตัวนี้บ่ตัวนี้ถามหากัน สงสัยครับผมยาเป็นตัวนี้อยู่ เอาซอยเพิ่นเนี่ย มันสิพลาด <laughs> เอาจนได้เอาจนได้ นี่ เป็นกับไผบ่เล่น <laughs> ผู้ตอบก็ได้ตอบไม่ก็ได้ครับผม <laughs> แต่รุ่นต่อไปเรื่อยครับพี่น้องรุ่นต่อไปเรื่อยเฮา
เรือไปที่เนาะ
รุ่นต่อไปเรื่อยครับผม
ไปตึมที่เพิ่น
ได้ปลาดุกอีกแล้วครับผม นี่ ได้ปลาดุกมาโชว์อีกแล้วนี่เบิ่งเอาครับผม
ลูกหน่อยลูกหน่อย
ดุกน้อย ได้ยัก10 ตัวมึงได้ปลาดุกน้อยก็ได้ครับผม
ลูกหน่อยทำนี่10 ตัว
บ่น้อยเด้อปลาดุกนี่ซ้ำนี่บ่แม่นปลาดุกน้อยเด้อปลาดุกหน้าเด้อนี่ เป็นยังไงว่าปลาดุกน้อยอยู่ครับผมพี่น้องมันบ่น้อยเด้อนี่
หมดกันไปที่มัน
พ่อยังทั้งกันพ่อยัง นิ่งนิ่งอีกแล้วพ่อประคอน้อยอีกแล้วทั้งหมดครับผม
พอน้อย
พอน้อยหลายเทียก็ล่องเบิ้ง <laughs> พี่น้องครับผม จะจับปลาครับ อู้ ปลาคอครับผมพี่น้อง เอ้ยเอ้ยปลาครับผมพี่น้อง <laughs> ปลา โซ่คือนะโซ่คือเป็นไงกันเหรอ เอากำยังไงเห็นมันบ่เห็นมันดินจกเหียงกี้ นี่ตายแท้มึงบาดนี่ <laughs> พี่น้อง นี่ครับผมหมานคือกันครับอยู่พยาก็ไม่ผมจับว่าจะขึ้นไปเยี่ยวที่บางหัน <laughs> นี่ครับผม ดิ่นลงไป มือเริ่มมาแล้วครับโอ้แหผู้ใดอยู่นี่ ย่างกับผู้ใดเลย ลอยเอา ครับผมพี่น้อง ได้คือกันครับผม <laughs> ให้มันลงไปเจ้าก่อนดิ เพราะว่าได้แล้วนี่กำลังหิวขึ้นนี่ <laughs> ได้แท้บาดนี่ <laughs> พี่น้อง ได้แล้วครับผม โอ้มือเริ่มมาแล้วครับ ปลาขาวก็ได้ครับผมปลาคอก็ได้เอ้า ครับผมพี่น้อง ง่ายไม่อยู่ใกล้ผู้ใหญ่เลี่ยมครับ หามันหมานครับผมหมานนี้เลยครับพี่น้องพุ่นปลาขาวครับผม งาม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 อยู่นี่ เอ้ยไปหอดใจเนี่ยพี่ นี่ไงเดี๋ยว เอ้ย
เอาเป็นก่อน
ฮะมันเน่าเนาะ น้องครับผมไล่ป่าครับ นี่เน่าครับผม พออีกแล้วครับปลาขาว โอ้โอ้ผ้าหักโอ้ผ้าหักผ้าหักพี่น้อง พี่น้องได้แล้วตัวนี้ เอ๊ะมันงามๆไปหลายไปใส่เบิด เดี๋ยวรอคู่ครับผม โอ้มันดิ้นมันดิ้น แนวใส่เสียละผู้ใหญ่
ข้างหลังข้างหลัง
ข้างหลังเลย
นั่น
เอาไว้ได้เอาครับเด้อ เฮ้ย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  ได้ปะล่ะ มันหลายตัวอยู่ที่ตอนนั้นตอนผมเบิ่ง คือพออีกตัวเดียววะ อุ้ยอะไรอะไรพี่น้องไปยังบ่ฮู้ โอ้ยติด เอาไปไหนล่ะ โอ้ยงานเขาแล้วไปไหนเนาะ
ตายมันกันน้อยลงไป
ได้แล้วครับผม ปลากันตรอบครับผมนี่ ปลากันตรอบกับจิตใจขาดขึ้นกัน ไปบ่ได้ อะไรมาอะไรมา กระตบกระตบ ได้ปลาตอง ปลาคอโยงสิแหละตัวบักใหญ่เล่นบ่ โอ้ย โห เสียดายเนาะ พี่น้องเพิ่นบอกว่ายกจังซี่แหละครับผม ปลาคอตัวบักใหญ่ขึ้นเอาบ่ทันครับผม เสียดายแท้เนาะ เสียดายแท้เนาะ <laughs>
เอานี่ก้อนคนทางอื่นก่อนดังก็มา
มันอยู่ในมันอาจจะอยู่ในนี่ก็ได้
มันเพี้ยนหนาดังเก่า
นี่ข้างหลังนี่พ่อใหญ่จัดไป เสียดายเสียดาย <laughs> เบิ่งตักเอาอีหยังครับผม ยังมียัง มียังมียัง เอามียังครับผม ตื่นเต้นยังตื่นเต้นยัง พ่อปลาคอครับผม ตักว่างันเกือบได้ปลาคอครับผมมันออกได้ครับพี่น้อง ครับว่าเป็นยังครับผมรุ่นต่อไป เอา ฝนจิตตก พี่น้อง คำแล้วครับผม
เขาคือดัง
ฟ้าวฮือด่างเมียบ้านครับผมบ่ไปแล้วบ่ได้แล้วฝนไหล แต่ว่าก็ห้องบึ้มบัมบึ้มบัมซื้อดอกว่าฟ้าไหลครับบ่เป็นฝนฝนมันตก แต่ว่ามันห้องครับผม <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งว่าเพิ่นได้ปลากันบ่ครับผมติดตามครับพี่น้องมา ที่เลิกก็เก็บสิ่งของเก็บของแล้วครับเอาขึ้นมาไปเบิ่งข้างบนครับผม
ปลามันก็บ่แม่นในมือเจ้าของ
ได้บ่หลายดอกครับปลามื้อนี้พี่น้อง มันยากครับ <laughs>
ของเสียมันหลาย
เขาด้วยกับเที่ยงแท้
ไอ้ซ้ำนี่แหละครับผมพี่น้อง เอา บอกให้มาจะตีสี่ตีห้าครับ นี่มีเวลาลื้อเนี่ย ไม่ได้หลายแล้วครับได้ซ้ำเห็นนี่แหละครับผมพี่น้อง บักใหญ่ๆใช่บักใหญ่ๆของพ่อใหญ่ปล่อยไปตัวนึงที พี่น้องปล่อยบักใหญ่ๆไปตัวนึงใช้เปิดซอยผมด้วยนี่ผมจะถ่ายเบิ่งกระเจ้าเบิ่งนี่ว่าเขาได้ตัวใหญ่บ่เนี่ยสู้ได้มั้ยยัง นี่ครับปลาคอครับผม ไงเลยเด้อนี่
เป็นไงเป็นไง
ตัวใหญ่อยู่ครับเอา ไปพอได้กินครับผมบ่แม่นได้หลายครับพี่น้อง ใครก็ซื้อปลาทูเพิ่นว่าทีมงานพ่อใหญ่เลี่ยมครับ ดีก็นอนอยู่บ้านก็นอนอยู่บ้านบ่ได้หยังได้เพิ่นว่าครับผม เอา ฝนก็จิตตกว่าฝนฟ้าก็ห้องครับผม ติดตามครับตอนนี้หวยราชศิวะ ศรีแก้วมือนี้มากับทีมงานพ่อใหญ่เรียมผู้ใหญ่เรียมบ้าน ยังไงล่ะ น้องพักแวนครับผมตำบลทะลุงเล็ก เมืองเข้านี่แหละครับบุรีรัมย์ครับผมอายุหากินพ่อได้อยู่ได้กินครับใกล้ก็นอนเล่นอยู่บ้านครับผม
ไปไต่เก็บ
ติดตามครับผม
ไต่เก็บขึ้นเขาอะไร
เขาอะไร <laughs> สวัสดีครับผมไต่เขียดเลยไต่กบไต่เขียดหาป่าบ่ได้ครับยังมาขึ้นครับผม เขาห้าม <laughs> เลยชี้ทุ่มไปหามบอกหากินครับผมเอ้า ก็เลยมาหายังเว้นกันทีเอามือพ่อกันไหมครับผมติดตามครับ ไปบ้านแล้วครับผม